วิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปกับ EPL-Mania วันนี้ได้แล้วง่ายๆเพียงแค่คลิกแอดไลน์ EPL-Mania ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจาะลึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปกับ EPL-Mania นะครับซึ่ง EPL-Mania วันนี้เราจะพาทุกๆท่านไปเจาะลึกถึงความพร้อมของการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบหก ระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลว่าจะมีความพร้อมกันมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงการเปิดเลทฟุตบอลของเว็บแทงพนันออนไลน์ถูกกฎหมายของต่างประเทศว่าจะมีการเปิดเลทราคาต่อรองของแต่ละทีมออกมาที่ประมาณเท่าไหร่ก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆกับพวกเรา EPL-Mania ด้วยนะครับพี่น้องแฟนบอลครับ สำหรับเกมนี้ทางด้านเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลเตรียมตัวที่จะเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางแชมป์ลีกอย่างหงแดงลิเวอร์พูลสำหรับผลงานที่ผ่านมาในเกมลีกทั้งห้าเกมของทางเจ้าบ้านนั้นถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีในระดับหนึ่งหลังจากที่พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงสามนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีห้าสิบคะแนนอยู่ในอันดับที่เก้าของตารางส่วนด้านความพร้อมของทีมในเกมวันนี้ของพวกเขาเกมนี้พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานแบรนเลโน คัลลัมซัมเบิร์ก ปาโปมารี เมซุตโอซิล และกาเบรียล มาติเนลลี่ ที่ตอนนี้ต่างก็มีอาการบาดเจ็บกันอยู่ส่วนการวางแผนในเกมนี้ของทางเจ้าบ้านคิดว่าน่าจะงัดแผน สาม สี่ สาม ออกมาใช้ส่วนทางทีมเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลผลงานในเกมลีกที่ผ่านมาของพวกเขาหลังจากที่คว้าแชมป์ลีกมาครองได้นั้นยังถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีในระดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องส่วนความพร้อมของพวกเขาในเกมวันนี้พวกเขายังไม่มีจอร์แดนเฮเดสัน โจเอลมาติปและเซอร์ดานซากิรีที่ยังมีอาการบาดเจ็บกันอยู่ส่วนการจัดทัพของหงแดงในเกมวันนี้พวกเขาน่าจะใช้แผน สี่ สาม สาม โดยการวางซาดิโอมาเน่ โมฮัมเหม็ดซาร่าและโรเบโตฟิมิโนสามแนวรุกที่โหดที่สุดในยุคนี้ไว้คอยล่าสกอร์ของทางเจ้าบ้านซึ่งสำหรับเรทราคาที่มีการเปิดราคาออกมาของเว็บแทงพนันออนไลน์ถูกกฎหมายของต่างประเทศก็ได้เปิดราคามาที่ทางทีมเยือนลิเวอร์พูลต่อราคาที่ ศูนย์จุดห้า แต่สำหรับเรื่องนี้นะครับผมว่าก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆทุกๆท่านเองแล้วนะครับว่าจะเลือกเชียร์ทีมไหนแต่ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆกับพวกเรา EPL-Mania แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ